แต่พี่ลองหมุนข้างบนดิ
เฮ้ยขยับขยับแล้วขยับแล้ว
ประเด็นคือ เออเออได้
ติดหน้าต่าง
เปิดมุ้งลวดได้ปะล่ะ
เปิดได้ไงมาจิต เมื่อวานเปิดได้ไหมล่ะ
ได้มุ้งออกไม่ได้
วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาดูวิธีการเปลี่ยนก๊อกอ่างล้างจานหรือว่าอ่างซิงค์สแตนเลสนะครับ แบบนี้แบบยืนโค้งสูงครับ รุ่นนี้รุ่นยอดนิยมครับส่วนใหญ่คนจะใช้รุ่นนี้เยอะมากเลยครับ จัดได้ไหมจัดแล้วบอกได้มาได้แล้วบอกนะ ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว ได้แล้ว
เออพี่หมุนเลย
ได้แล้วได้แล้ว เอาถือกล้องให้กูหน่อย ยังไม่ลืมตั้งขา
ไอไอเนี่ยมัน หมุนเลยมันไม่ตาม
หลุดยัง
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งตามแล้วเออหมุนไปหมุนไปพี่หมุนไป เซนหนึ่งอ่ะหมุนไปเลย ได้แล้ว ได้แล้ว หลุดแล้วดึงเลย
หืม
หลุดแล้วหลุด
นี่ครับคือของเก่าแต่เกี่ยวดีนะมันไม่ไม่เข้าสนิมอ่ะ
ใช้มือจับนะเนี่ย ไอเนี่ยไอเนี่ยมาไปขัดกับไอตรงร่องไม้พอดี
อ้าวขึ้นมาทำไมอ่ะ
อะไรกัน
ลงไปเหมือนเดิม ก็จะกอรีพอร์ตด้วยเหรอ
ราชกรรีพอร์ต
นี่ครับท่านผู้ชมคือของใหม่สแตนเลส
ซุปเปอร์
เอาฝาลงไปด้วย
เปิดน้ำอยู่ปะเนี่ย
เปิดอยู่แล้วปิดแป๊บเดียวใส่สายดี โอ้ดูเนี่ยดิ ดูมันโผล่หมดอ่ะ
ต้องใส่แบบอย่างนั้นแหละ
ใส่เหมือนเดิมนะ
อืม
อืม โผล่มันโผล่ยาวอ่ะ
ยาวอยู่ เดี๋ยวหมุนให้ก่อน ยังหมุนแทบไม่ได้
สายนี่ยาวเกินไปป่ะ สาย ซื้อมา
ตรงนี้มันฟิตไปนะ
แล้วยังจะลงมามิดไหมครับเนี่ยอ่างมัน รอยเจาะอ่างเลย
ไม่
อ่างไม่เรียบเลย
ตัดเลยโอ้โหตั้งนานวางด้วย ตัดไป
เข้าเปล่าหา
เข้าอยู่ แต่มันยาวแป๊บนึง
จับไว้กูขันข้างบนก็ได้
เดี๋ยวมันยังหมุนได้อยู่
ยาวไปเหรอ
มันจะขึ้นสูงนะเพราะอ่างมันไม่เรียบมันปูดเหมือนเหมือนอ่างโดนเจาะ
เอาไปหาหมุนเลย อืมของผมชนแล้วนะ
ที่หัวลงข้างล่าง
ไง
พอแล้ว ใส่สายมันดีเลย
อันนี้พอยัง ห้านาที อันนี้
ไปครับปิดได้เลย
เอาขันได้เปล่า ขันไม่ได้ก็เอาตัวเทพของเราไปขันเอา เอายัง ปิดน้ำมานะ สำเร็จเสร็จงานครับสำหรับการเปลี่ยนก๊อกอ่างล้างจานครับมีวาล์วคุมหนึ่งตัว ตัวนี้ เปลี่ยนสายน้ำดี สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ